เอาละครับกราทีผมมาพบกับผมรับมิจายตับปบคัดลอกปัสสาวะหน้าผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึงตอนที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ อีก สามพัน ลูกโบราณอย่างนั้นเลยนี่เป็นเวลาที่ค่อนข้างนานสำหรับที่เทียเขาจะใช้ช่วงเวลานี้ในการเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาเพื่อที่เขาจะสามารถเผชิญหน้ากับการแข่งขันของเราเอเชียระดับในสวรรค์ตาแม้ว่าเขาจะไม่สามารถคว้าเอาสิบอันดับแรกมาได้ก็ตามแต่เขาจะต้องได้รับโอกาสอันยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนเพราะอย่างไรก็ตามการได้รับอันดับที่ดีขึ้นมันก็จะสามารถได้รับเห็นต้นกำเนิดแห่งความเป็นนิรันดร์เพิ่มเติมซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องดีทีเดียวร่างกายขัดรองเจ้าแห่งตรงโยนของเรามันก็เป็นอาชญะระดับในสวรรค์เช่นกันซึ่งจุนซูควรจะให้เราทำการเข้าร่วมการแข่งขันของอาชญะระดับนิรันดร์อย่างแน่นอนเย่เขียนในที่กับตัวเองและตามที่เขาคาดการเอาไปในเวลานี้บัมบรุตุนชูได้เดินทางมาพบร่างกายคารวะของเย่เทียนเจ้าแห่งตรงจวนคารวะหน้าจาร่างกายคารวะของเย่เทียนได้แสดงความเคารพออกมาตรงจวนการแข่งขันของระดับในสวรรค์ภายในอาณาจักรแห่งความโกลาหลมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นข้าอยากจะให้เจ้าทำการเข้าร่วมข้าไม่ต้องการให้เจ้าได้รับอันดับที่ดีแต่ข้าจะถือว่ามันเป็นการเข้าถึงอาชญะระดับในสวรรค์คนอื่นเพื่อทำการเพิ่มพูนความรู้ของเจ้าบัมพรุจุนชูได้กล่าวขึ้นมาได้ขอรับผ้าจากเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับภายในปีต่อมาเย่เทียนได้ทำการเริ่มที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเองด้วยความพยายามทั้งหมดของเขาสำหรับเขาแต่การรองรับรากฐานกระเพาะภายในปัจจุบันมันยังไม่จำเป็นมันเนื่องจากระดับของรากฐานกระเพาะของผู้ที่เขาร่วมการแข่งขันของอาชญะระดับในสวรรค์ทั้งหมดนั้นมันต่างกันเท่ากันมันนั้นอยู่ในระดับเดียวกันโดยถูกรับรองจากสมบัติพิเศษบางอย่างดังนั้นการได้รับรากฐานกระเพาะมันจึงไม่มีความหมายดังนั้นจึงเหลือเพียงแค่สามทางที่ต้องทำการปรับปรุงอย่างแรกก็คือการสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์เพิ่มเติมอีกอย่างก็คือการสร้างทักษะในสวรรค์ส่วนอย่างสุดท้ายคือการเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายให้กลายเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์ทักษะในสวรรค์นั้นมันไม่สามารถยกระดับพลังต่อสู้ได้โดยตรงแต่มันมีบทบาทในการเสริมพลังเท่านั้นเราได้สร้างทักษะในสวรรค์มาพอแล้วดังนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องสร้างมันอีกต่อไป ส่วนการสร้างพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์และร่างกายทองคำในสวรรค์ขึ้นมานั้นมันเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายทองคำในสวรรค์มันนั้นสามารถช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างมากถ้าหากเราสามารถแปลเปลี่ยนร่างกายทั้งหมดให้กลายเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์ได้ความแข็งแกร่งของเราจะเพิ่มขึ้นไปถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวหลังจากนั้นหลายยุคโบราณก็ได้ผ่านไปเย่เทียนได้ทำการสังเวยร่างกายคารอกของเขาไปเป็นจำนวนจำเป็นทั่วเพื่อทำการค้นคว้าวิธีการสร้างร่างกายทองคำในสวรรค์ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและยังได้สร้างร่างกายทองคำในสวรรค์ขึ้นมาที่ด้านนอกและก่อนที่จะรู้ตัวสามพันยุคโบราณก็ได้ผ่านไปร่างกายในสามในที่สุดก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์แต่เย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นไปอย่างมากร่างกายทองคำในสวรรค์ของเขาภายในปัจจุบันนั้นมันแทบจะมีระดับใกล้เคียงกับร่างกายทองคำในสวรรค์ของเจ้าแห่งความเงียบงันในตอนนั้นเจ้าแห่งความเงียบงันเป็นเพียงอัจฉริยะระดับโบราณแต่ด้วยร่างกายทองคำในสวรรค์จำนวนในสามเขาก็สามารถอยู่รอดภายใต้น้ำมือของเจ้าสูงสุดที่แท้จริงที่เป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์ได้เป็นเวลานานซึ่งใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นมันน่าสะพรึงกลัวขนาดไหนถ้าหากเขาสามารถกลายเป็นอัจฉริยะระดับในสวรรค์ได้สิ่งร่างกายในสามคนเย่เทียนได้ถูกเปลี่ยนแปลงเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์แล้วเช่นกันนอกจากเสร็จสิ้นการเปลี่ยนแปลงหนึ่งในสามเป็นร่างกายทองคำในสวรรค์แล้วเย่เทียนเย่ซาทักษะพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขึ้นมาได้อีกสองจางอย่างไรก็คือพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ประเภทร่างกายซึ่งเขาได้เรียกมันว่าเคลื่อนผ่านทรงสวรรค์ส่วนพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์อีกประเภทหนึ่งก็คือมันคือประเภทอาณาเขตอาณาจักรในสวรรค์สำหรับพลังศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ทั้งสองนี้เย่เทียนตั้งใจจะใช้มันกับร่างกายคารอกที่แท้จริงของเขาซึ่งเขาจะไม่ใช้มันกับร่างกายคารอกของเต้าแห่งตรงตัวเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าร่างกายคารอกของเขาจะทรงพลังมากเพียงใดและไม่ว่าจะรับโอกาสมากเพียงใดแม้ว่ารากฐานการบล็อกของมันจะรับการยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากแต่มันก็ไม่มีทางที่จะส่งกลับมาอย่างร่างกายคารอกที่แท้จริงได้ดังนั้นร่างกายคารอกที่แท้จริงจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในกรณีที่ถึงระดับที่สูงจริงๆเขาก็ต้องเอาร่างกายคารอกที่แท้จริงของเขาเพื่อที่จะรับโอกาสมากมายและได้รับผลประโยชน์สูงสุดณภูเขาโลหิตโบราณเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้แจ้งให้เย่เทียนเดินทางเข้ามาพบและในไม่ช้าเย่เทียนก็เดินทางมาหาเจ้าแห่งสุนิรันดร์ คาราวะเจ้าแห่งสุนิรันดร์เย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความเคารพเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้ทำการพยักหน้าและกล่าวขึ้นทันทีว่ามันใกล้ถึงเวลาแล้วข้าจะพาเจ้าไปจากอาณาจักรแห่งความโกลาหลและในทันทีรูปปั้นนกสีทองขนาดใหญ่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นบนฝ่ามือของเจ้าแห่งสุนิรันดร์และทันใดนั้นรูปปั้นนกสีทองดังกล่าวก็ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาและได้กลายเป็นนกสีทองอันน่าสะพรึงกลัวและส่งกลิ่นอายแห่งความน่ากลัวออกมาแต่เย่เทียนสัมผัสได้ถึงออร่าของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์จากนกสีทองตนนี้ท่านเจ้าแห่งสุนิรันดร์นี่เป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงอย่างนั้นเหรอเย่เทียนได้ทำการกล่าวถามใช่แล้วมันคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้พยักหน้าตอบรับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ประเภทนี้มันมีค่ามากกว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ระดับสูงอื่นๆหลายเท่าซึ่งมันอาจจะมากกว่าสิบเท่าด้วยซ้ำเพราะการรวมกันมันขึ้นมานานก็เป็นเรื่องยากไปอย่างมากและไม่ได้มีความแน่นอนแม้ว่าจะเป็นปรมาจารย์แห่งการรวมกันอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงก็ตามมันก็ยังไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้เย่เทียนพยักหน้าตอบรับเพราะในตอนนี้เขาก็เป็นปรมาจารย์แห่งการรวมกันอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงแต่เขาก็ยังไม่สามารถสร้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ในระดับสูงที่นี้ได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ระดับสูงชนิดนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นอาวุธต่างๆได้และจะสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นร่างกายของสิ่งมีชีวิตมากมายเพื่อทำการต่อสู้ได้ดูยกตัวอย่างเช่นเจ้าแห่งสุนิรันดร์หลังจากที่ทำการไปใช้งานอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ขั้นสูงนี้แต่เขาสามารถเปลี่ยนแปลงปากให้เป็นนกสีทองตัวใหญ่และทำการบินออกไปได้ซึ่งมันได้ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือขนส่งที่รวดเร็วไปอย่างมากนกสีทองตัวใหญ่ตนนี้มันได้บินด้วยความเร็วสูงในขณะที่เจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้นั่งอยู่บนตัวมันโดยไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเลยหลังจากนั้นไม่นานนกสีทองตนนี้ก็ได้บินขึ้นไปบนยอดเขาแห่งหนึ่งภายในอาณาจักรโลหิตเยือกแข็งและในแม่น้ำแห่งนี้มันได้มีโรคมากมายซ่อนอยู่รวมถึงสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดบางชนิดแต่ออร่าของนกสีทองตัวใหญ่ตนนี้มันช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักมันจึงไม่มีสิ่งวิตัวตายที่ข้าจะทำการโจมตีเข้ามาที่นี่คือแม่น้ำแห่งการแบ่งแยกและมันมีพื้นที่ต่างๆมากมายภายในที่แห่งนี้และตามการจัดแบ่งดังกล่าวดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์มันก็ถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่ซึ่งอาณาจักรโลหิตเยือกแข็งที่เป็นที่ตั้งของภูเขาโลหิตโบราณมันนั้นเป็นพื้นที่ระดับกลางซึ่งมันไม่ได้เท่าอาณาจักรแห่งความโกลาหลอาณาจักรแห่งความโกลาหลมันเป็นพื้นที่ระดับสูงและมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากยกตัวอย่างเช่นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ของอาณาจักรแห่งความโกลาหลเพียงแค่กองกำลังของมันอย่างเดียว มันก็สามารถจัดการอาณาจักรโลหิตเยือกแข็งทั้งหมดได้เจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้ทำการกล่าวอธิบายเย่เทียนพยักหน้าตอบรับและฟังอย่างตั้งใจเมื่อเวลาผ่านไปนกสีทองตนนี้ก็ได้ข้ามผ่านพื้นที่แห่งหนึ่งไปยังอีกพื้นที่หลังจากที่ผ่านไปเป็นเวลานานในที่สุดพวกเขาก็มาถึงอาณาจักรแห่งความโกลาหลและไม่นานมากนักมันก็ได้มีลิงยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวได้ปรากฏตัวขึ้นจากแม่น้ำแห่งหนึ่งซึ่งร่างกายของมันนั้นมีขนาดที่ใหญ่โตมากกว่าภูเขาโลหิตโบราณเสียอีกแต่เมื่อเย่ทีและเจ้าแห่งสุนิรันดร์ทำการข้ามผ่านแม่น้ำไปลิงยักษ์ตนนั้นก็ได้ทำการจ้องมองเข้ามาแต่ไม่ได้ทำการโจมตีท่านเจ้าแห่งสุนิรันดร์นั่นมันคืออะไรกันเย่เทียนได้ทำการสอบถามเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้ทำการแนะนำว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ถูกเลี้ยงดูภายในกรงขังบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์มันคือลิงยักษ์แห่งความโกลาหลลิงยักษ์แห่งความโกลาหลนั้นมันมีพละกำลังอันมหาศาลซึ่งมันจะได้กับอัจฉริยะระดับโบราณในขอบเขตกระดาษประกระโดดเก้าครั้งและลิงยักษ์แห่งความโกลาหลก็มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถมองเห็นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่ข้ามผ่านแม่น้ำขอบเขตได้และยังสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อส่งไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ดังนั้นบุคคลที่แห่งคนใดก็ตามที่เดินทางมาที่อาณาจักรแห่งความโกลาหลพวกเขานั้นจะถูกรับรู้โดยภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ก่อนทางตอนตอนที่สวรรค์อย่างทานเจ้าแห่งสุนิรันดร์แม้แต่ลิงยักษ์แห่งความโกลาหลก็ยังสามารถรับรู้ได้อย่างนั้นเลยเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจแน่นอนอยู่แล้วว่ามันสามารถรับรู้ได้เจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้กล่าวขึ้นมาว่าเราลิงยักษ์แห่งความโกลาหลมันได้ทำการรวบรวมพลังของแม่น้ำแห่งขอบเขตดังนั้นแม้แต่ข้าก็ยังไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงการรับรู้ของพวกมันได้แต่แน่นอนว่าเจ้าแห่งสุนิรันดร์ไม่ได้สนใจว่าจะถูกจ้องมองดูลิงยักษ์แห่งความโกลาหลหรือไม่หลังจากที่นกสีทองได้บินข้ามผ่านแม่น้ำแห่งขอบเขตในอาณาจักรแห่งความโกลาหลมันก็ได้เข้าสู่อาณาจักรแห่งความโกลาหลและได้บินตรงไปอย่างเมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ที่ใกล้กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์เมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ยังเป็นสถานที่ที่จัดการแข่งขันของอาชญะระดับในสวรรค์อีกด้วยเพราะท้ายที่สุดแล้วภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์มันก็เป็นกองกำลังภายในดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะต้อนรับคนภายนอกดังนั้นจึงสามารถเดินทางเข้าไปได้เฉพาะภายในเมืองศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์เท่านั้นหลังจากที่เดินทางมาถึงเมืองศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์แล้วเจ้าแห่งสุนิรันดร์ก็ได้ไปทำการพูดคุยกับเพื่อนเก่าและได้ทิ้งเย่เทียนให้อยู่คนเดียวภายในบ้านพักอาศัยที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้โดยภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ในอีกด้านหนึ่งร่างกายคารของเย่เทียนเจ้าแห่งตรงตัวก็ได้ทำการติดตามเป็นชู ไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ในอาณาจักรแห่งความโกลาหลเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนและร่างกายเคารพของเขาจะไม่ทำการพบกันเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาบางอย่างเมื่อพูดกันตามตรงแต่ร่างกายเคารพของเขาเจ้าแห่งตรงตัวสามารถทำการพูดคุยกับจุนชูได้มากมายและได้เรียนรู้ข้อมูลต่างๆมากขึ้นเพราะท้ายที่สุดแล้วจุนชูก็เป็นอาจารย์ของร่างกายเคารพของเขาดังนั้นมันได้รับการปฏิบัติที่ดีเช่นนี้เป็นเรื่องปกติเวลาได้ผ่านไปช้าๆและได้มีอัจฉริยะได้รับในสวรรค์มากขึ้นเรื่อยๆที่ได้เดินทางเข้ามาในเมืองศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ของอาณาจักรแห่งความโกลาหลภายในพื้นที่แห่งหนึ่งอาจจะไม่ได้มีอัจฉริยะระดับในสวรรค์มากนักและบางพื้นที่อาจจะไม่มีอัจฉริยะระดับในสวรรค์แม้แต่คนเดียวแต่ในครั้งนี้มันเป็นการแข่งขันความสามารถพิเศษของอัจฉริยะระดับในสวรรค์ที่ถูกจัดตั้งขึ้นตัวภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ดังนั้นมันจึงสามารถดึงดูดกองทัพระดับสูงสุดได้เป็นจำนวนมากและจำนวนของอัจฉริยะระดับในสวรรค์ภายในพื้นที่เหล่านี้ก็อาจจะมีจำนวนมากเช่นกันและยิ่งไปกว่านั้นจำนวนอัจฉริยะระดับในสวรรค์ภายในอาณาจักรแห่งความโกลาหลนั้นมันก็มีมากกว่าสองระดับดังนั้นจำนวนอัจฉริยะระดับในสวรรค์ที่เข้าร่วมในครั้งนี้มันจึงมีมากกว่าสามระดับซึ่งการแข่งขันเพื่อชิงอันดับที่สูงนั้นจึงเป็นเรื่องยากไปอย่างมากและในวันนี้เจ้าแห่งสุนิรันดร์ก็ได้พาเย่เทียนให้พบกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือขอบเขตการไปกระดูกเจ้าแห่งภูเขาและอัจฉริยะระดับในสวรรค์อีกคนหนึ่งเจ้าแห่งภูเขานี่คืออัจฉริยะระดับในสวรรค์ที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ของภูเขาโลหิตโบราณของพวกเราเจ้าแห่งจุดจบเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้กล่าวขึ้นมาคาราวะเจ้าแห่งภูเขาเย่เทียนได้กล่าวมาด้วยความเคารพนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเพิ่งได้พบเจ้าแห่งภูเขาเขาคือเจ้าภูเขาโลหิตโบราณภายในอดีตเจ้าภูเขาโลหิตโบราณได้เคยอยู่ที่ภูเขาโลหิตโบราณมาก่อนแต่เขาได้พาลูกชายของเขาเจ้าแห่งของป่าโบราณออกไปหาประสบการณ์และในขณะนี้การแข่งขันของอัจฉริยะระดับในสวรรค์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอาณาจักรแห่งความโกลาหลเจ้าแห่งภูเขาโลหิตโบราณที่ได้นำพาลูกชายของเขาเจ้าแห่งของป่าโบราณเดินทางมาที่อาณาจักรแห่งความโกลาหลดีไปอย่างมากเจ้านั้นไม่เร็วเลยเจ้าแห่งภูเขาโลหิตโบราณได้พยักหน้าเล็กน้อยแต่เขาดูไม่ตื่นเต้นมากนักเย่เทียนเขาเข้าใจเช่นกันสำหรับเจ้าของภูเขาโลหิตโบราณการฝึกฝนลูกชายของเขาเจ้าแห่งของป่าโบราณมันก็เป็นพอแรงแต่นั้นเขาจึงไม่อยากจะฝึกฝนอัจฉริยะระดับในสวรรค์ต่อไปซึ่งภายในปัจจุบันภูเขาโลหิตโบราณมีรองผู้นำภูเขาอยู่มากมายและความแข็งแกร่งของรองผู้นำภูเขาเหล่านี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะแรงกว่าผู้นำภูเขาเสมอไป ดังนั้นผู้นำภูเขาเรนโบว์ตาจึงไม่สามารถจัดการรองผู้นำภูเขาคนอื่นได้และจะไม่สามารถจัดการอัจฉริยะระดับในสวรรค์คนใหม่ได้เช่นกันดังนั้นในเวลานี้เจ้าแห่งของป่าโบราณจึงไม่มีอะไรจะพูดกับเย่เทียนทั้งสองฝ่ายได้พูดกันเพียงไม่กี่คำจากนั้นก็ไม่ได้ทำการติดต่อกันอีกต่อไปในเวลาต่อมาเจ้าแห่งภูเขาเรนโบว์ตาได้เดินทางจากไปพร้อมกับลูกชายของเขาเจ้าแห่งของป่าโบราณเจ้าแห่งสุนิรันดร์ได้กล่าวขึ้นมาว่านี่เป็นวิธีทางของเจ้าแห่งภูเขาในครั้งนี้เจ้าคงจะทำการยกระดับความรู้ของเจ้าไปอย่างมากอยากให้โอกาสครั้งนี้สูญเสียเปล่าเย่เทียนพยักหน้าตอบรับนอกจากเจ้าแห่งของป่าโบราณแต่เขาจะได้พบกับเจ้าแห่งปีศาจโบราณในเมืองศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์อีกดูอีกฝ่ายหนึ่งก็เดินทางเข้ามาเช่นกันและในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่การแข่งขันของอาชญาระดับในสวรรค์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นถ้าหากอาชญาระดับในสวรรค์คนอื่นยังเดินทางมาไม่ถึงมันก็ถือว่าเขานั้นยอมแพ้ภายในเมืองศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์อาชญาระดับในสวรรค์กลุ่มหนึ่งได้เดินทางมาในที่แห่งนี้และจะมีขอบเขตกระดับไปกระดูกจะบ่อนป่าแต่โดยพื้นฐานแต่พวกเขาทั้งหมดต่างก็มีขอบเขตที่เหนือกว่าขอบเขตกระดับไปกระดูกขั้นแปดและยังมีสิ่งมีชีวิตอย่างเจ้าแห่งสุนิรันดร์อีกมากมาย ตุ้มร่างกายที่แข็งแกร่งอย่างที่เปรียบไม่ได้ได้ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าและเมื่อเห็นเช่นนี้เจ้าแห่งสุนิรันดร์และความบริสุทธิ์ชูต่างก็ยืนขึ้นและกล่าวขึ้นมาอย่างเคารพว่าคารวะเจ้าแห่งความโกลาหลที่แท้ก็เป็นเขานั่นเองเย่เทียนได้ทำการเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของอาณาจักรแห่งความโกลาหลภายในปัจจุบันด้วยเช่นกันยกตัวอย่างเช่นเจ้าแห่งความโกลาหลผู้นี้คือตัวตนระดับที่หนึ่งของอาณาจักรแห่งความโกลาหลมันมีเขาเรียกกันว่าเมื่อเทียบกับการดำรงอยู่อย่างเจ้าแห่งสุนิรันดร์แต่เจ้าแห่งความว่างเปล่าต่างสามารถสังหารตัวตนดังกล่าวได้ถึงสองหลักในทันทีความแข็งแกร่งของเขานั้นน่าสะพรึงกลัวไปอย่างยิ่งนอกจากนี้เจ้าแห่งความโกลาหลยังถือว่าเป็นตัวตนที่เก่าที่สุดในอาณาจักรแห่งความโกลาหลอีกด้วยด้วยเหตุนี้มหาอำนาจอื่นๆจึงมีความเคารพนับถือเจ้าแห่งความโกลาหลไปอย่างยิ่งเอาล่ะทุกคนนั่งลงได้อย่างแรงเจ้าแห่งความโกลาหลได้ทำการปรบมือในขณะนี้เจ้าแห่งสุนิรันดร์และคนอื่นได้ทำการนั่งลงทีละคนในเวลาต่อมาเจ้าแห่งความโกลาหลก็ได้ทำการประกาศขึ้นมาว่ามาเริ่มการแข่งขันของอาชญาระดับในสวรรค์กันเลยเถอะเจ้าแห่งปิงจาออกมาทำการประกาศกฎเกณฑ์ซะหลังจากนั้นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายกับมนุษย์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยผลึกน้ำแข็งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นคนผู้นี้ก็คือเจ้าแห่งปิญญาเจ้าแห่งปิญญาได้ทำการประกาศขึ้นมาว่าการแข่งขัน ของอัจฉริยะที่ดับในสวรรค์รากฐานกระดำเพาะของพวกเขาทุกคนจะถูกกำหนดเอาไว้ที่ขอบเขตกระดับไปกระดูกแปดครั้งซึ่งในครั้งนี้มีอัจฉริยะระดับในสวรรค์ที่เข้าร่วมการแข่งขันรวมหนึ่งร้อยแปดสิบหกตนในรอบแรกจะทำการตัดสินผู้ที่เข้ารอบหนึ่งร้อยตนส่วนแปดสิบหกตนสุดท้ายนั้นจะถูกคัดออกในทันทีการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสองต่อสองโดยแต่ละตนจะทำการต่อสู้กันห้าครั้งและจะถูกจัดอันดับตามสถิติของตนเองถ้าหากสถิติของหนึ่งร้อยอันดับแรกเท่ากันมันจะต้องมีการแข่งขันเพื่อค้นหาหนึ่งร้อยอันดับแรกต่อไปห้าสิบอันดับแรกจะถูกตัดสินในครั้งที่สองซึ่งมันยังคงเป็นการต่อสู้ห้าครั้งยี่สิบอันดับแรกจะถูกตัดสินในรอบที่สามและสิบอันดับแรกจะถูกตัดสินในรอบที่สี่สำหรับสิบอันดับแรกอัจฉริยะแต่ละคนจะต้องทำการต่อสู้ทั้งหมดเก้าครั้งเพื่อตัดสินอันดับเฉพาะต่อตนภายในสิบอันดับแรกเมื่อเจ้าแห่งปัญญาได้พูดขึ้นมาเช่นนี้อัจฉริยะระดับในสวรรค์ทั้งหมดต่างก็สามารถเข้าใจได้และในวินาทีถัดไปลูกบอลสีทองก็ได้ปรากฏขึ้นทีละลูกและลูกบอลสีทองที่หนาแน่นก็ได้รวมกันกลายเป็นความว่างเปล่าหลังจากนั้นก็มีโครงสร้างขนาดใหญ่ได้ปกคลุมพื้นที่แห่งนี้จากนั้นเจ้าแห่งความโกลาหลก็ได้นำวงล้อออกมาและทำการรวมรวมพวกมันเข้ากับรูปแบบไพ่กลจากนั้นทางเดินมิติก็ได้ปรากฏขึ้นเข้าไปรูปแบบไพ่กลซาเจ้าเมืองปิญญาได้ตะโกนขึ้นมาในเวลานี้อัจฉริยะระดับในสวรรค์ต่างก็เดินทางเข้าไปทีละตนร่างกายคารอกที่แท้จริงของเย่เทียและร่างกายคารอกเจ้าแห่งตรงตัวล้วนแต่เป็นขอบเขตกระดับกระดูกขั้นหกซึ่งเป็นขั้นมาตรฐานของรากฐานกระดำเพาะแต่เมื่อเข้าสู่รูปไข้คนแรงมันก็มีพลังงานแปลกๆหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของพวกเขาและในวินาทีถัดไปตุ้มรากฐานกระดำเพาะของพวกเขาได้ยกระดับอย่างรวดเร็วขอบเขตกระดับกระดูกเจ็ดข้างขอบเขตกระดับกระดูกแปดข้างจุดสูงสุดของขอบเขตกระดับกระดูกแปดข้างหลังจากที่รากฐานกระดำเพาะของพวกเขาได้รับการยกระดับมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แม้แต่น้อยส่วนอัจฉริยะระดับในสวรรค์ในขอบเขตกระดับกระดูกเก้าข้างรากฐานกระดำเพาะของพวกเขาได้ลดลงอย่างรวดเร็วและได้กลายเป็นจุดสูงสุดของขอบเขตกระดับกระดูกแปดข้างเพียงพริบตาเดียวรากฐานกระดำเพาะของพวกเขาทุกคนก็ได้ถูกกำหนดไว้ในจุดสูงสุดของขอบเขตกระดับกระดูกแปดข้างซึ่งมันด้วยทำไปอย่างป่าช่างเป็นวิธีการที่ฉลาดจริงๆดูเหมือนว่าเราจะไปถึงจุดสูงสุดของขอบเขตกระดับกระดูกแปดครั้งแรกเย่เทียนได้กล่าวไปในใจ และภายในรูปแบบค่อยกลนี้มันยังมีบัลลังก์อยู่ซึ่งอาเชียแต่ละคนจะต้องนั่งบนบัลลังก์เหล่านี้และรอคอยให้การแข่งขันเริ่มขึ้นหลังจากนั้นไม่นานการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้นเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์จะไปนั้นไปได้กันเลยนะครับผมเอาละครับว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเรียนครับผมครับ